สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ใหม่นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าสัปดาห์นี้นะครับจากที่ผมไปทำการหาข่าวนะครับดูปัจจัยพื้นฐานต่างๆของราคามาเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นสัปดาห์ที่ดีของนักเทรดนะครับที่ชอบเทรดตามเทคนิคนะครับเพราะว่าข่าวในตารางเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสภาวะตลาดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะครับหลักๆเลยเนี่ยตัวที่น่าจะสร้างความผันผวนให้กับตลาดของเราได้มากที่สุดนะครับคาดว่าจะเป็นตัวดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็เกิดอาการอ่อนค่าปวกเปียกอย่างหนักเลยนะครับจากการประกาศตัวเลข Non-Farm Payroll หรือว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับที่ปรากฏว่าผลออกมาเนี่ยอยู่ที่ 261K นะครับซึ่งถือว่ามีการจ้างงานน้อยลงนะครับก็ ผิดคาดเล็กน้อยนะครับครั้งที่แล้วเนี่ย 315K นะครับก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึง สภาพตลาดแรงงานของทางสหรัฐนะครับว่าอาจจะยังคงไม่ฟื้นตัวนะครับแล้วก็ตัวเลขมันน้อยกว่าครั้งก่อนค่อนข้างเยอะนะครับรวมทั้งตัวเลขอัตราการว่างงานด้วยนะครับที่ออกมาค่อนข้างแย่เช่นกันนะครับก็แปลว่ามีคนตกงานมากขึ้นนะครับการจ้างงานน้อยลงทีนี้เนี่ยพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้นักลงทุนนะครับเริ่มมองว่ามีโอกาสที่เฟดเนี่ยจะ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ 0.50% นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าคือการชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจมันฟื้นตัวขึ้นกว่านี้ก่อนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สัปดาห์นี้นะครับมีตัวเลขที่เรียกได้ว่าน่าจะมีความสำคัญนะครับกับ นโยบายการเงินของเฟดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับผมก็เลยเอาตัว Top 5 Thing to Watch นะครับของทาง Investing มาให้เราดูกันนะครับหลักๆแล้วนะครับสัปดาห์นี้ก็ให้เรามุ่งเน้นไปที่วันพฤหัสบดีเลยนะครับเป็นการประกาศตัวเลข US CPI นะครับหรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคของสหรัฐนั่นเองคาดการณ์นะครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยจะออกมาลดลงครั้งก่อนที่ 8.2% นะครับคาดการณ์ว่าน่าจะออกมาประมาณ 8.0% นะครับซึ่งในวันพฤหัสเนี่ย จะประกาศเวลา 20:30 น.นะครับตอนนี้เป็นฤดูหนาวแล้วนะครับการประกาศต่างๆเนี่ยก็จะ ล่าช้าลงมาอีก1ชั่วโมง นะครับนะ 20:30 น.วันพฤหัสถ้าเกิดว่าตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐออกมา น้อยลงนะครับนะก็มีโอกาสที่เฟดจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมได้นะครับแล้วเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็จะอ่อนค่าต่อนะครับถ้าเกิดว่าเรามาดูตามเทคนิคนะครับเราจะเห็นว่าสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยร่วงลงมาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับนะมีการหลุด trend line ในระยะสั้นนะครับแล้วก็กลับขึ้นไป test เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังทิ้งตัวลงมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครมองว่า US ดอลลาร์มีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงในสัปดาห์นี้นะครับก็อาจจะรอให้เขามีจังหวะปรับตัวขึ้นไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะจากนั้นก็อาจจะปรับตัวย้อนลงมานะครับราคาก็อยู่ประมาณ 108.300 นะครับที่ผมมองไว้นั่นเองสำหรับดอลลาร์สหรัฐนะครับทีนี้พอดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันอ่อนค่านะครับสิ่งที่มันจะตามมานะครับก็คือการแข็งค่าขึ้นนะครับหรือว่าการปรับตัวขึ้นของสกุลเงินต่างๆที่ cross กับ US ดอลลาร์อยู่ไม่ว่าจะเป็นยูโรเทียบดอลลาร์ปอนด์เทียบดอลลาร์นะครับรวมถึงราคาทองคำด้วยนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำเองก็ปรับตัวสูงขึ้น ค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงวันศุกร์ก่อนปิดตลาดนั่นเองนะครับนะแล้วก็ต่อมานะครับเป็นการเลือกตั้งช่วงกลางเทอมนะครับของทางสหรัฐนะอันนี้ก็อาจจะไม่ส่งผลอะไรมากนะครับถ้าเกิดว่าคุณไบเดนยังคงได้รับตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับเพราะว่านโยบายก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไบเดนนะครับ มีปัญหาในเรื่องของผลการเลือกตั้งเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะส่งผลอย่างไรต่อตลาดบ้างนะครับแล้วดูว่าปัญหานี้มันเกิดมาแล้วมันจะมีทางแก้ยังไงสำหรับการเลือกตั้งของสหรัฐนั่นเองนะครับส่วนตลาดหุ้นนะครับตลาดหุ้นเองเราก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างมีความผันผวนนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยธีมของตลาดหุ้นคือถ้าเฟดชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ตลาดหุ้นมีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับสำหรับดัชนี Wall Street ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าปิดตัวในแดนบวกได้อย่างสวยงามนะครับเราอาจจะรอดูว่าสัปดาห์นี้นะ US CPI เนี่ยน่าจะมีผลนะครับถ้า US CPI ออกมาดีขึ้นนะครับก็คือเงินเฟ้อลดลงเนี่ยตลาดหุ้นก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้นั่นเองนะครับและต่อมานะครับเป็นข้อมูลทางเศรษฐกิจของจีนนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวเลขเกี่ยวกับผลผลิตอุตสาหกรรมต่างๆนะครับแล้วก็ตัวเลขเกี่ยวกับเงินเฟ้อนะครับตัวนี้เนี่ยน่าจะส่งผลต่อราคาน้ำมันนะครับเพราะว่าจีนเป็นประเทศที่มีการนำเข้าน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับแล้วก็การเปิดหรือปิดประเทศของจีนเนี่ยมีผลต่อความต้องการใช้น้ำมันในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจจีนออกมาดีนะครับแล้วก็นโยบายการเปิดประเทศของจีนกลับมาอีกครั้งเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นได้จากอะไรครับจากการที่ความต้องการใช้น้ำมันในอนาคตนะครับปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูราคาน้ำมันกันเบื้องต้นนะครับราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะสามารถปรับตัวขึ้นไปได้นะครับเพราะว่าในทางเทคนิคเนี่ยก็ได้มีการ ทะลุ trend line ระยะสั้นนะครับหน้าที่ของเราก็อาจจะรอเขากลับลงมา test นะครับบริเวณเส้น trend line นี้นะครับแล้วก็อาจจะหาจังหวะในการซื้อขึ้นไปนะครับน่าจะได้เปรียบกว่าในสัปดาห์นี้ประกอบกับ ถ้าเกิดว่า US ดอลลาร์อ่อนค่าลงอีกนะครับนะสัญญาน้ำมันเนี่ยก็จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็น WTI หรือว่า Brent นั่นเองนะครับราคาน้ำมันที่น่าสนใจนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ อันนี้เป็น WTI นะครับประมาณ 89.85 นะครับนะ 89.085 นะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับส่วนอีกสกุลเงินหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแชร์ฝากเอาไว้นะครับตัวนี้ก็มีผลกับราคาน้ำมันเหมือนกันนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับแล้วสกุลเงินแคนาดาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวแข็งค่าขึ้นด้วยเช่นกันนะครับซึ่งตอนนี้ผมกำลังเปิดกราฟ USD CAD หรือว่า UCAD อยู่นะครับถ้าเราดูใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับตรงนี้ค่อนข้างชัดเลยว่าราคากำลังทำ pattern head and shoulder นะครับเพราะฉะนั้นแล้วปัจจัยของเราในสัปดาห์นี้ก็คือการที่มองว่า US ดอลลาร์อ่อนค่านะครับราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้น สกุลเงิน CAD มีโอกาสจะแข็งค่าขึ้นนะครับประกอบกับกราฟ UCAD เนี่ยทำตัวเป็น head and shoulder นะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวร่วงลงได้ในสัปดาห์นี้นะครับเพราะฉะนั้นหาจังหวะในการ short หรือว่า sell เนี่ยน่าจะได้เปรียบตลาดกว่านะครับสำหรับตัว USD CAD นั่นเองนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นการประกาศนะครับเป็นการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจของทางสหราชอาณาจักรนะครับซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยหลักๆแล้วนะครับจะมีการประกาศเป็นตัวเลข GDP นะครับให้เราโฟกัสกันในวันศุกร์นะครับนะแต่ว่าคาดการณ์นะคือ GDP ของสหราชอาณาจักรออกมาค่อนข้างที่จะแย่ลงจากครั้งก่อนนะครับแต่ถ้ามันออกมาดีขึ้นเนี่ยเงินปอนด์น่าจะแข็งค่าต่อเนื่องได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดู US ดอลลาร์ด้วยนะถ้า US ดอลลาร์อ่อนแล้วตัวเลขสหราชอาณาจักรออกมาดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น GDP หรือว่าผลผลิตอุตสาหกรรมแบบนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้สกุลเงินปอนด์ปรับตัวแข็งค่าต่อได้นั่นเองนะครับโอเคครับสัปดาห์นี้ข่าวในตารางไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับก็นอกจากนั้นให้ติดตามข่าวเกี่ยวกับตลาดแรงงานของทางสหรัฐด้วยนะครับนะหลักๆนะที่ผมสรุปเลยตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐตลาดแรงงานสหรัฐนะครับนะแล้วก็ดัชนีต่างๆของทางจีนนะครับแล้วก็สหราชอาณาจักรในที่คาดว่าน่าจะส่งผลให้เกิดความผันผวนกับตลาดของเราในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับส่วนข่าวนอกตารางนะครับถ้ามีตรงไหนอัปเดตเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมกับทีมงานจะมาอัปเดตให้ในทุกๆเช้าเหมือนเช่นเคยแล้วก็สัปดาห์นี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ